ครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอแสดงความ ชื่นชมและยินดีกับผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่9นะครับก็คือผู้ใหญ่บ้านพัสสิกาชมพูเดช ซึ่งเป็นผู้ใหญ่บ้านของหมู่ที่9พร้อมกับคณะกรรมการ นะครับ ทุก คณะนะครับที่เป็นคณะกรรมการของหมู่ที่9จึงช่วยขับเคลื่อนการพัฒนาหมู่บ้าน จนนำไปสู่ เป็นการเป็นตัวแทนของอำเภอพาน เข้าได้รับการประเมินตัดสินตามโครงการคัดเลือกหมู่บ้าน เข้มแข็งตามแนวทางแผ่นดินธรรมแผ่นดินทองหรือหมู่บ้านอยู่เย็นประจำปี 2563 ซึ่งการทำงานที่ผ่านมาผลงานของ หมู่ที่9ถือว่าการทำงาน มีประสิทธิภาพและมีประสิทธิผล เกิดความชัดเจนและยั่งยืนตามที่องค์การบริหารส่วนตำบลเมืองพาน ได้ดำเนินการ ร่วมกับทางหมู่บ้านบูรณาการร่วมกันนะครับไม่ว่าจะเป็นการจัดทำแผนพัฒนาหมู่บ้านจนนำมาสู่แผนพัฒนาขององค์การบริหารส่วนตำบลเมืองพานทุกครั้งทุกปี ก็ถือว่า ได้ทำงานร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลเมืองพานด้วยดีตลอดมา ได้ขอรับการอุดหนุนงบประมาณจากองค์การบริหารส่วนตำบลเมืองพานหลายส่วนไม่ว่าจะเป็นด้านอาชีพด้านสาธารณสุข ซึ่งจะเป็นการดูแลสุขภาพพี่น้องประชาชน เพื่อเป็นการป้องกันนะครับโรคที่จะเกิดขึ้นก็คือโครงการ หลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือระดับพื้นที่องค์การบริหารส่วนตำบลเมืองพานทุกครั้งทุกปีนะครับก็ถือว่า ดูแล สุขของพี่น้องประชาชนดูแล สุขภาพพลานามัยของพี่น้องประชาชนในพื้นที่เพื่อเป็นการป้องกันโรคที่จะเกิดขึ้นนะครับ ซึ่งงบประมาณ ต่างๆนะครับถึงองค์การบริหารส่วนตำบลเมืองพานที่ได้ทำงานอย่างรวดเร็วและชัดเจน และก็เป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนเห็นได้ชัดก็คือ เรื่องวาตภัยหรือ อุทกภัยตลอดจนถึงสำรวจปัญหาเกี่ยวกับด้านการเกษตรไม่ว่าจะเป็นภัยแล้งหรือโรค ที่มากับด้านการเกษตรนะครับคณะกรรมการหมู่บ้านตลอดจนถึงผู้นำโดยเฉพาะผู้ใหญ่บ้าน ได้ประสอดประสานและก็สำรวจนะครับโดยความชัดเจนรวดเร็วและแม่นยำทำให้พี่น้องประชาชนได้รับผลประโยชน์ อย่างรวดเร็วในการ ได้ความเดือดร้อนและความจำเป็นที่เกิดขึ้นนะครับอย่างเร่งด่วนทำให้องค์การบริหารส่วนตำบลเมืองพานทำงานง่ายขึ้นนะครับ ด้านบูรณาการร่วมกันนะครับด้านกิจกรรมอย่างต่างๆ ทางผู้ใหญ่บ้านตลอดคณะกรรมการก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีไม่ว่าจะเป็นงานรัฐพิธีงานประเพณีงานวัฒนธรรมนะครับหรืองานเกี่ยวกับด้านเยาวชนนะครับที่ทางองค์การบริหารส่วนตำบลเมืองพานได้จัดกิจกรรมอย่างต่างๆทางผู้ใหญ่บ้านคณะกรรมการตลอดกลุ่มพลังมวลชนต่างๆของหมู่ที่9นะครับได้ ให้ความร่วมมือและก็ร่วมกิจกรรมกับองค์การบริหารส่วนตำบลเมืองพานมาโดยตลอด ถือว่าการ ขับเคลื่อนการมีส่วนร่วมของพี่น้องประชาชนเนี่ย ให้ทางหมู่บ้านนะครับ ได้รับความสมัครสมานสามัคคี ความร่วมแรงร่วมใจ ความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน สร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชน สร้าง ความ ร่วมไม้ร่วมมือเป็นอย่างดีทำให้การพัฒนาอย่างต่อเนื่องนะครับเนี่ยคือการพัฒนาของ หมู่บ้านหมู่ที่ 9นะครับ เกิดความชัดเจนและยั่งยืน ทางองค์การบริหารส่วนตำบลเมืองพาน ก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้กับ ผู้นำหมู่บ้าน ตลอดจนถึงคณะกรรมการนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือผู้ใหญ่บ้าน นางพสิกาชุมภูเดชนะครับ ก็ขอให้ประสบผลสำเร็จนะครับ ในการเข้ารับการประเมิน การตัดสินโครงการคัดเลือกหมู่บ้านเข้มแข็งตามแนวทางแผ่นดินธรรมแผ่นดินทองหมู่บ้านอยู่เย็นประจำปี 2563 ของจังหวัดเชียงรายนะครับ ก็ขอ เป็นกำลังใจส่วนหนึ่งนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีเจ้า ข้าเจ้าชัชดาศรีวิชัย หัวหน้ากลุ่มส่งเสริมการจัดสวัสดิการสังคม ศูนย์เรียนรู้การพัฒนาสตรีและครอบครัวจังหวัดเจียงฮาย สังกัด กรมกิจการสตรีและสถาบันครอบครัว กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ มีภารกิจการฝึกอาชีพภายในศูนย์ และก็ภายในชุมชน สำหรับการฝึกอาชีพภายในชุมชนที่ผ่านมา เราได้รับการประสานงานจากผู้ใหญ่บ้านและคณะกรรมการหมู่บ้าน บ้านปะกาว หมู่ 9 ตำบลเมืองพาน อำเภอพาน จังหวัดเจียงฮาย ในการฝึกอาชีพหลักสูตรระยะสั้นและก็ระยะยาว ตั้งแต่ปี 2559 จนถึงปัจจุบัน ก็พบว่ากลุ่มอาชีพของหมู่บ้านและคณะกรรมการของหมู่บ้านมีความเข้มแข็ง สามารถดำเนินงานตามหลักสูตรเป็นผลสัมฤทธิ์ทำให้ ประชาชนในหมู่บ้านมีอาชีพ มีรายได้เลี้ยงตนเองและครอบครัวได้อย่างมั่นคงและยั่งยืน ข้าเจ้าและทางศูนย์ต้องขอขอบคุณตังผู้ใหญ่บ้านและคณะกรรมการของหมู่บ้าน บ้านป่ากาว หมู่ 9 ตำบลเมืองพาน ตีให้ความร่วมมือในการบูรณาการการทำงาน ร่วมกันระหว่างศูนย์และก็พี่น้องชาวบ้านได้เป็นอย่างดีตลอดมาต้องขอขอบคุณเจ้า
สวัสดีค่ะ
กำเห็น
ดิฉัน ดร.ราพิศราภูธ
เห็นเพ
ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลพานปากวาว มิตรภาพที่ 68 ค่ะ โรงเรียนอนุบาลพาน ได้รับความร่วมมือระหว่างบ้าน วัด รัฐ และโรงเรียน ในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมา แม่หลวงพสิกาชมพูเดช ท่านเป็นผู้นำหมู่บ้านที่เข้มแข็ง และเป็นหนึ่งในคณะกรรมการสถานศึกษาของโรงเรียนอนุบาลพาน ซึ่งท่านได้นำชุมชนเข้าร่วมพัฒนาโรงเรียนมาโดยตลอด ได้แก่ เข้าร่วมประชุมวางแผนพัฒนาโรงเรียน ให้การส่งเสริม สนับสนุน การจัดกิจกรรมของโรงเรียน เช่น กีฬาสี วันสถาปนาโรงเรียน เป็นผู้นำชุมชนจัดผ้าป่าระดมทุนเพื่อการศึกษา เป็นวิทยากรให้ความรู้ ทั้งทฤษฎีและเชิงปฏิบัติกับเด็กนักเรียน ตามโครงการส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรมนักเรียน และโครงการธนาคารขยะ นำชุมชนพัฒนาอาคารสถานที่ของโรงเรียนให้น่าอยู่และน่าเรียนรู้ ขอขอบคุณแม่หลวงพศิกาชมพูเดช ผู้นำชุมชน และคณะกรรมการหมู่บ้านทุกท่าน ที่ได้ให้ความร่วมมือส่งเสริม สนับสนุน โรงเรียนอนุบาลพานด้วยดีตลอดมา ขอบคุณค่ะ
มา ตรวจ หมู่บ้านแผ่นดินธรรมแผ่นดินทองก็ขอเจริญพรครับคณะกรรมการ ทุกๆท่าน